นายกล้วยหอม 15 มกราคม 2568 PIS เผย 1-3 ปีข้างหน้าโตก้าวกระโดด โปรอินไซหรือ PIS หลังได้เงินระดมทุน ทำให้เพิ่มโอกาสในการเข้าประมูลงานภาครัฐที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น หนุนการเติบโตในช่วง 1-3 ปีข้างหน้าเติบโตอย่างก้าวกระโดด ปัจจุบันมีงานในมือรอรับรู้รายได้กว่า 2.1 พันล้านบาท คาดเขาจะเข้าซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ MAI 20 มกราคมนี้ มาเธอร์ มาร์เก็ตติ้ง ได้ Easy eVisit 2.0 เสริมดวงหนุนพื้นฐาน มาเธอร์ มาร์เก็ตติ้ง หรือ MOTHER ค้าทอน ภายใต้ชื่อ Mother Supermarket และ Mother Mart 18 สาขา ครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดกระบี่ พังงา และสุราษฎร์ธานี ได้อานิสงส์ Easy eVisit 2.0 เสริมดวงหนุนพื้นฐาน ช่วงหุ้น MOTHER โลดแล่นบนกระดานเดือนกุมภาพันธ์พอดี PTG ลงลึกไป นายกล้วยหอม เห็นราคาหุ้น PTG ปรับตัวลงมายืน 7 บาท 70 สตางค์ นับว่าลงลึกไป ทั้งที่ปัจจัยพื้นฐานเหมือนเดิม แต่สภาวะตลาดหุ้นไม่ดี นักลงทุนต้องการถือครองเงินสดมากกว่าหุ้น ราคาหุ้น PTG จึงเป็นดั่งที่เห็นครับ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com